มการถอดเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอด ปลั๊กไฟออกก่อน ถอดออกเลยนะครับปลั๊กไฟ ต้องเปลี่ยนสายเส้นนี้ บางจุดยากก็ต้องใช้ เครื่องมือช่วย นะ ใช้ประแจ L ให้ประแจ ปากตาย นี่ครับ เพราะมันหัก เพราะว่ามันหักก็ต้อง เปลี่ยน สายพวกนี้เวลาเอาออกก็ตัดตรงนี้ แล้วก็เอาคีมดึง ตัดตรงนี้ออก หลังจากตัดเสร็จเอาคีมดึง เนี่ย ค่อยๆหมุนออกเงี้ย ครับก็จะออกมาอย่างนี้นะ นี่คือวิธีการ ที่เราถอดมา ด้านนี้ นะครับอีกด้านหนึ่งก็คืออยู่ด้านนี้ เมื่อเราถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะเปลี่ยน สายเส้นใหม่เข้าไปครับ เราก็จะใช้สายที่มีขนาดเท่ากันซึ่ง ที่ตัวสายนี้ก็จะบอกไว้ก็คือ หนึ่งส่วนสี่นิ้ว ประมาณนะครับ เนี่ยเราใส่เข้าไปประมาณนี้ หนึ่งเซนติเมตร โดยประมาณ แล้วเราก็ล็อกแบบนี้ไปอันนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ เพราะนั้นตรงนี้เราก็จะตัดตรงนี้ออกแล้วก็เสียบเข้าไปนะ เครื่องมือที่ใช้ก็คือคัตเตอร์ครับ จะตัดตรงนี้ เนี่ย ใส่เข้าไปก็หมุน เดิม นะครับคือวิธีการ ของการเปลี่ยนสายเครื่องกรองน้ำนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ
เปลี่ยนสายเครื่องกรองน้ำให้เตรียมของสามสิ่งนี้ไว้นะครับ ครับก็จะออกมาอย่างนี้นะ นี่คือวิธีการ